ลิเก ตัวโกง ออกก่อนอันนี้สมมติว่านี่เป็นสำเนียงธรรมดา
ครับ
เล่นเป็นดาวร้าย ใจร้อน ยกมือขึ้น วอนกราบไหว้ อันนี้ถ้าร้องเร็วๆกัน แต่พอได้เลิกเปิดโรงลิเกตัวโกงออกก่อน เล่นเป็นดาวร้ายใจร้อนยกมือขึ้นวอนกราบไหว้ ลิเกทั้งโรงโกงยอมรับว่าตัวโกงอาภัพน้องพี่
ปิงปะ ปิงปะปิงปิง ปิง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 ปะปิงปะ
ยิ่งเป็นโกงในสมัยนี้แทบจะหาความดีกันไม่ได้
ปิงปิงปิง ปิงปะปิงปิงปิงปะปิงปิงปะ
มันก็จะไปอย่างนี้ทำนองนี้
อืม มันมีกี่ทำนองครับทั้งหมด
ระหว่างโกงกับพระเอกมันก็ร้องต่างกันนะมันไม่ใช่เป็นทำนองหมายถึงว่าสำเนียง
อ๋อ สำเนียง
ร้องช้าร้องเร็วร้องดุร้องธรรมดา
ความเร็วความเร็วความช้าอืม
ถ้าพวกพระเอกเขาจะ
มันก็จะออกหวาน
ถ้าพวกพระเอกร้องก็จะ เพิ่งรู้เรื่องจริง แน่ใจ รักพี่ ถูกใจ เสียจนจาง เจอเรื่องจริง เสียจนกระจ่างรักพี่ถูกจาง เงินจ่ายมัน
ใจ
อันนี้ก็ไปอีกสำเนียงนึง
พวกมัน ละไอ้เบิง
จอจาน
กันทุกวันผมบอกมันสิบ่ออกกันทำเนียงกันหมอลำบ่
เงินจ่ายเงินจ่
มันก็จะเป็นอย่างนั้นเนี่ย
รักพี่รักพี่ถูกจาง
าย
เงิน
เงิน
รักพี่ถูกจ้าง เงินจ่าย
รักพี่ถูกจาง เงินจ่าย
มันประมาณเนี้ยร้องได้แหละแต่
อืม
มันฝึกมันถ้าจะฝึกผมว่ามันฝึกง่ายกับคนที่ร้องหมอลำไม่เป็นแล้วไปร้องหมอลำ
ครับ
รักพี่ถูกจ้าง เงินจ่าย
ทำเนียงทำนองนี้แหละ แต่ทีนี้ไอ้ความเสียงดีมันก็อยู่ที่ใครเสียงดีมันก็จะร้องเพราะอะไรเงี้ย
เสียงดีแล้ว